สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมา random กันค่ะ มาดูกันว่าความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ เหมาะสำหรับคนที่ ศรัทธาแล้วก็กำลังรอรักแท้อยู่เชื่อในรักแท้นะคะ มาดูกันเลยนะ รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นแบบ ไหนยังไงนะคะ รักครั้งใหม่ที่จะเข้ามา ในชีวิตคุณเนาะ มาดูกันค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังค่ะ ขอบพระคุณจริงๆเลยนะ เป็นกำลังใจที่ดีให้กับนกมากๆเลยนะคะ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามเนาะ มาดูกันค่ะ ความรักครั้งใหม่ของคุณ ว้าว ความรักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นความรักที่โรแมนติก หรือว่าคุณอาจจะเจอกันผ่านงานเลี้ยงงานสังสรรค์ได้นะคะ สถานที่ที่เป็นงานเลี้ยงนะคะ พลังงานขึ้นมาประมาณนั้นเนาะ อาจจะเจอกันผ่านงานผ่านสังคมก็ได้ หรือว่าเป็น ขึ้นสี่ดาบเนี่ยเป็นพลังงานของการพักร้อนก็ได้นะ คือคุณอาจจะไปท่องเที่ยวไปพักร้อนอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเจอกันได้หรือตัวเขาเองเนาะ King of Cups ค่ะ ความรักที่สุดแสนโรแมนติกนะคะ คนที่อบอุ่น คนที่จะเข้ามาเติมเต็ม ในความรู้สึก ให้กับคุณนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่า อุ๊ย คนคนนี้ดีจังเลยนะคะ เป็นคนที่ เข้าอกเข้าใจคุณอะไรประมาณนี้เนาะ มีพลังงานของชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณตามหามานานแล้วก็ได้นะ เป็นความรักที่ คุณหรือเขาอาจจะเคยผิดหวังกับความรักมาแล้วก็ได้นะคะ เคยถูกคบซ้อนนะคะ ถูกแทงข้างหลัง เคยทำร้ายจิตใจ เคยถูกทำร้ายจิตใจ ในเรื่องของ ความรักนะ หัวใจของเขาเนี่ยบอบช้ำมาเยอะเหมือนกันนะคะ คุณคนนี้เป็นคนใจดีนะ อบอุ่น น่ารักนะคะ มีเสน่ห์มากๆ เขาอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าคุณได้ด้วยนะ มีพลังงานของชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะ ขึ้นไพ่ สองดาบนะคะ สองดาบ เขาอาจจะเป็นคนที่เปิดใจยากที่จะรักใคร ถ้าเป็นคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เปิดใจยากในเรื่องของความรัก คนคนนี้เข้ามาก็แบบว่า เขาจะทำให้คุณรู้สึก อบอุ่นแล้วก็อยากที่จะรักเขารู้สึกดีกับเขาอยากที่จะเปิดใจเนาะ อาจจะเป็นไปได้นะคุณทั้งคู่ นะเก็บใจไว้เพื่อรอกันและกันก็ได้นะคะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นจะเป็นความรักที่อาจจะดูธรรมดานะคะแต่สุดแสนจะมีความสุขและโรแมนติกมากๆเลยเนาะคนคนนี้จะเป็นคนที่เขารักแล้วก็สม่ำเสมอกับคุณมากๆใส่ใจคุณ แคร์ความรู้สึกคุณอะ คิงถือเหรียญนะคะชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เป็นคนที่รักมั่นคงมากๆบอกเลยนะ เป็นความรักที่อาจจะอยู่ห่างไกลกันได้ด้วยนะคะคนคนนี้เนาะคุณและเขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะQueen of Cup ความรักที่ อบอุ่นแสนจะโรแมนติกนะคะแล้วก็คุณและเขาเนี่ย มีความเป็นคู่สร้างคู่สมกัน คุณและเขาเป็นความรักที่ คู่ควรกันมากๆนะคะแล้วก็ เหมาะสมกันมาก นะคะ King of Cup กับ Queen of Cup ขึ้นมานะเป็น ไพ่คู่สร้างคู่สมเนาะระหว่างคุณและเขา เป็นความรักที่ต่างคนต่างก็รอซึ่งกันและกันรอที่จะเจอกันนั่นเองนะ ขึ้นไพ่เจ็ดไม้คนคนนี้จะเป็นคนที่ เขาจะพยายามที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณเนาะ เขาจะใส่ใจคุณนะคะ จะทุ่มเทกับความรักครั้งนี้มากๆเลยอะ Nine of Cups นะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางก็ได้นะมีพลังงานของชาวธาตุน้ำโดดเด่นขึ้นมานะคะ กรกฎพิจิกมีน คิงถือดาบความรักที่ นกว่าคนคนนี้ เขาเหมือนกับว่า เขาแพ้ใจคุณอะนะเพราะว่าไพ่ใบนี้ค่ะเขาเป็นคิงถือดาบแล้วดาบเขาก็หักแล้วก็เหมือนกับเขาอาจจะเป็นคนที่เคยปิดกั้นนะคะแล้วก็ปิดใจไม่ได้เปิดใจในเรื่องของความรักแต่พอมาเจอคุณเขาก็จะแบบ อาจจะแพ้ใจคุณนะคุณชนะใจเขาได้ประมาณนี้เนาะThe Emperor เนาะ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะชาวราศีเมษก็ได้หรือ คนที่มีอำนาจในการสั่งการคนที่ดูมี อีโก้นะคะแล้วก็มีพลังงานของความเป็นผู้นำการปกป้องดูแลสูงมากๆนะคนคนนี้เขาจะ เขาจะใส่ใจคุณมากๆเลย เขาน่าจะเป็นคนทางไกลได้ด้วยนะ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นนักการเมืองนะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับ ราชการได้ด้วยเนาะ ความรักที่โรแมนติกอะ 9 เหรียญ คนคนนี้เขาเข้ามาแล้วทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น คุณจะอยู่ในสายตาเขาแต่เพียงผู้เดียว เขาจะจ้องมองคุณ คุณจะสำคัญกับเขานะคะ เขาจะไม่มองใครเลย เขาจะให้เกียรติคุณ เขาจะไม่ปิดบังอะไรทั้งนั้นนะคะ คู่ของคุณจะโดดเด่นมาก แล้วก็ดูมีความสุข นะ จะชัดเจนมากๆ คนคนนี้ รักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ขึ้นไพ่10ไม้ แน่นอนนะคะ เป็นความรักที่จริงจัง มากๆเนาะ ความรักครั้งนี้ คุณอาจจะเจอกันผ่านงานก็ได้ หรือว่าผ่านการเดินทางนะ เพราะว่านกเห็นไพ่ใบนี้เนี่ย นะ คุณอาจจะมี เหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ต้องเจอกันในสถานการณ์ที่เป็นการเดินทางได้ด้วยเนาะ ประมาณนั้น นกมองว่า เป็นความรักที่จริงจังนะคะ คุณและเขาจะ ถ้าอยู่ไกลกัน เขาก็จะมาเจอคุณนะ คนคนนี้เป็นรักทางไกลได้นะ เพราะว่าขึ้นพลังงานของ The Emperor นะคะ ชาวต่างชาติเนาะ ขึ้นไพ่ Judgment ค่ะ คนที่ใช่ความรักที่คุณรอคอย ความรักที่ชัดเจนนะ แล้วก็เป็นความรักที่ ไม่มีใครไม่เห็นด้วยกับคู่ของคุณน่ะ ทุกคนจะรู้สึกว่า โอ้โห คุณและเขาเนี่ยเหมาะสมกันมาก ความรักที่โรแมนติกนะคะ ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่ได้ไปฮันนีมูนนะคะ หรือไปท่องเที่ยวด้วยกันก็ได้นะ จะเป็นความรักที่ สุดแสนจะโรแมนติก แล้วก็ หวานมากๆอะ ความรักของคุณนะ คนคนนี้เขารักคุณมาก เขาจะแสดงออกความรัก ที่มีต่อคุณอะแบบชัดเจน แล้วก็แสดงออกให้คนอื่นได้เห็นเลยนะคะ ว่าเขารักคุณ คุณเป็นคนรักของเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะประมาณว่าห่วงด้วยแหละ ถึงแสดงออกประมาณนั้นนะ ความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย โรแมนติกมากๆ คนคนนี้จะพาคุณไปในทุกที่นะคะ ที่คุณอยากจะไป หรือเขาจะพาคุณไปท่องเที่ยวเนาะ ก็จะมีช่วงเวลาดีๆร่วมกันมากมายเลย ความรักครั้งใหม่ของคุณ คุณอาจจะเจอกันผ่านการท่องเที่ยวก็ได้นะ มีความเป็นไปได้สูง ถ้าคุณมีการเดินทาง มีแพลนที่จะไปท่องเที่ยวนะ ขึ้นไพ่ The Emperor อ๋อ ไม่ใช่ค่ะ โทษทีนะ The Empress ไพ่คู่ขึ้นมาอีกละ นกว่าคุณและเขามีความเหมาะสมกันมากๆเลยนะ อันนี้คือไพ่ The Emperor นะคะ แล้วก็ The Empress เขาเป็นคนที่ปกป้องดูแลคุณได้ เขาจะคู่ควรกับความรักของคุณมากๆเลยคนคนนี้ คู่ควรเหลือเกินนะคะ คุณเป็น คนสำคัญสำหรับเขาแล้วเขาก็จะปฏิบัติกับคุณ อย่างดีนะคะอย่างคู่ควรเลย ไนท์ถือคทาค่ะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ5เหรียญเห็นไหมความรักครั้งนี้เป็นอะไรที่แบบว่า สบายๆนะนกรู้สึกว่าอย่างนั้นอยู่ด้วยกันแล้วมีความเป็นตัวเอง มีความเป็นตัวเอง มีความสบายใจนะคะไม่อึดอัดอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นไพ่The High Priestess นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ คุณกำลังเรียนรู้เขาอยู่ก็ได้นะคะเนาะตอนนี้นะถ้าคุณเจอใครสักคนหนึ่งแล้วนะ คุณอาจจะกำลังเรียนรู้เขาอยู่ก็ได้เขาก็เหมือนกัน คนคนนี้เขาจะแบบมีคุณอยู่ในใจเขาเสมอนะคะแม้ว่าในช่วงที่เขาหายไปเขาต้องไปทำงานไปโฟกัสเรื่องงานเขาเงียบไปเนี่ย เขาก็จะมีคุณอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขาแล้วก็มีความเป็นไปได้นะที่แบบว่าเขาอาจจะมีรูปของคุณด้วยเนาะก็มีพลังงานของคนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีกันนะคะหรือเป็นคนที่แบบ ชอบอ่านหนังสือชอบหาความรู้นะคะเป็นที่ปรึกษาให้กับผู้อื่นก็ได้นะเป็นคนที่เก่งนะคะ มีความสามารถเนาะคนคนนี้เขารักคุณคนเดียวจริงๆนะคนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์ แต่ไม่มองใครเลยเนาะ รักแค่คุณแล้วก็นอกจากนี้ก็คือทำงานนะเป็นคนที่บ้างานด้วยนะนกมองว่าเขาจะมีสิ่งที่เขาชอบแล้วก็หลงไหลคลั่งไคล้ที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแต่เวลาอยู่กับคุณเขาก็จะเต็มที่เขาจะมีเวลาให้กับคุณเต็มที่ นะ เหมือนเขาจะแบ่งเวลาให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นไพ่6เหรียญเนาะ คนคนนี้นกมองว่า6เหรียญก็เป็นพลังงานของการที่เขาทุ่มเทนะคะ คือคุณทั้งคู่น่าจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนที่ชอบทำงานเหมือนกันก็ได้นะแล้วก็อาจจะมีสถานการณ์ที่คุณและเขาอะ ไปเจอกันนะคะไปเจอกันแล้วก็เจอกันผ่านงานก็ได้นะโดยบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งนกรู้สึกว่าเป็นอะไรที่โรแมนติกอะเขาอาจจะแอบมองคุณตั้งแต่ครั้งแรกเราก็ได้นะคะเนี่ย รักที่บริสุทธิ์นะคะ ความรักที่ไม่ได้ มีเงื่อนไขเนาะขึ้น2เหรียญนะคะหรือว่าอาจจะเป็น ขึ้น7ดาบ7ถ้วยนะคะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์2เหรียญเป็นไร The Hangman มีความเป็นไปได้นะคะที่คนคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าที่เคยห่างหายจากชีวิตคุณไปแล้วก็ได้หรือเป็นคนในอดีตนะคะ ไม่ใช่คนเก่าคือเป็นคนที่เคยรู้จัก หรือว่าเคยอยู่ในสังคมเดียวกัน เคยเจอกันผ่านๆแต่ไม่ได้สานต่อความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ มาเจอกันอะไรประมาณนี้นะ เนี่ยดูสิคะคุณและเขา จะเป็น เหมือนกับ ทั้งสองคนอยากจะหยุดความรักครั้งนี้ไว้ที่กันและกันนะไม่ปรารถนาสิ่งใดแล้วเนาะอาจจะเจอกันผ่านโลกออนไลน์นะคะเป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่ก็ได้ แต่ว่า คุณและเขาเนี่ย มีเสน่ห์มีคนเข้าหามากมายก็จริงแต่คุณและเขาเลือกกันและกัน ประมาณนั้นคือ จะมีแรงดึงดูดมีความรู้สึกที่ ไปในทิศทางเดียวกันคุยกันแล้วมันใช่มันคลิกประมาณนี้ มีพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะหรือคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงก็ได้เนี่ย เคยเสียใจกับความรักมานะคะเขาคนนี้ ในถือเหรียญ เขาจะมาเจอคุณในช่วงเวลาที่เขาพร้อมที่สุดเลยนะคะคนคนนี้เป็นช่วงเวลาที่พร้อมที่เขาก็ พร้อมที่จะมีครอบครัวพร้อมที่จะแต่งงานพร้อมที่จะจริงจังในเรื่องของความรักแล้วนะถ้าคุณเจอกันก่อนหน้านี้มันก็อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่คุณจะเจอกันเพราะว่าตัวเขาเองอาจจะไม่ได้มีความพร้อมอะไรนะคะหรือว่าอาจจะยังไม่ได้เติบโตในเรื่องของความรักด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะคะที่คุณและเขามาเจอกัน รักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นความรักที่ดีงามแล้วก็อบอุ่นมากๆเลย เนาะเพราะว่า ขึ้นไพ่ The World นะคะ8ดาบ เหมือนเป็นคนที่ เขาจะทำให้คุณอยากที่จะรักแล้วก็อยากที่จะเปิดใจเขาเป็นคนที่จะเข้ามาทลายกำแพงหัวใจของคุณไว้ได้แล้วก็อาจจะเป็นคนที่คุณเคยอธิษฐานขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็คุณก็ได้รับพรนั้น คนที่ศีลเสมอกันความรักที่จริงจังแล้วก็ชัดเจนกับคุณเนาะ โอ้โหเป็นพรหมลิขิตจริงๆค่ะสำหรับรักครั้งใหม่ของคุณคุณและเขาเป็น โชคชะตานะคะเป็นพรหมลิขิตของกันและกันจะมาเจอกันในช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือคุณและเขาเติบโตกันในเรื่องของความรักแล้วเพราะฉะนั้นความรักของคุณ จะเหนียวแน่นนะคะจะมั่นคงแล้วก็จะเป็นความรักที่ รักษาความรักเป็นแล้วรักษาความสัมพันธ์เป็นแล้วนะคะ ก็รักกันมากแล้วก็มีความรู้สึกเชื่อมั่นในกันและกันเชื่อใจกัน เป็นความรักที่ เย็นสบายใจนะคะ รู้สึกปลอดภัยที่มีกันและกัน คนที่เขาเติบโตในเรื่องของความรักแล้วนกรู้สึกว่า คือเขาจะวางตัวเป็นในความสัมพันธ์นะคะ เขาจะปฏิบัติตัวเป็นกับคนรักของเขาประมาณนั้น ขึ้นไพ่10ดาบค่ะ คุณหรือเขานะคะ มีการปลุกนะคะ ปลุกใจนะคะ บางคนนี่คือแบบไม่ได้คิดที่จะมีความรักอีกแล้ว ไม่ได้คิดเลย แต่ว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มาทำให้เราอยากที่จะรัก เหมือนมาปลุกให้เราฟื้นนะคะ ฟื้นจากการที่อยากจะมีความรักอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนความรักได้ตายไปจากใจเราแล้ว เราก็ไม่ได้คิดที่จะมีแล้ว แต่เขาคนนี้แหละนะคะ ที่จะทำให้คุณได้เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ที่สดใสนะคะ ขึ้นไพ่ The Sun ความรักที่ประสบความสำเร็จนะ คุณน่าจะเป็นคู่สร้างคู่สมด้วยนะคะ นอกจากที่จะเป็นคู่พรหมลิขิตแล้วนะ คู่บุญคู่บารมีนะคะ ไพ่ขึ้นมาชัดเจนเลยว่าอยู่ด้วยกันเนี่ย จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ความก้าวหน้าในชีวิต คุณเป็นคนเก่งด้วยกันทั้งคู่นะคะ เหมาะสมกันมากๆ แล้วเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ย จะมีความรู้สึกที่อ่อนโยนต่อกันและกัน ไม่ได้แบบว่าอยู่ด้วยกันแล้ว ฉันก็เก่งเธอก็เก่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มาไม่มีมุมที่แบบแข็งกร้าวหรือว่าเย่อหยิ่งในความสัมพันธ์นี้นะคะ จะมีแต่ความรู้สึกเข้าใจรักกัน แล้วก็ปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติตัวที่ดีต่อกันน่ะ เนี่ยไพ่ใบนี้ดีมากเลยนะคะ เป็นความรักที่แบบว่าอบอุ่นเหลือเกินนะคะ คุณอยู่ด้วยกันเนี่ยอาจจะตัดในเรื่องของความเก่งความสามารถอะไรออกไปนะคะ จะมีแต่ความรู้สึกล้วนๆนะที่มีให้กันแล้วก็เอาเข้ามาเติมเต็มกันในหัวใจนะ รักครั้งใหม่ของคุณเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะคะ ขอดูซิโอ้โห ขึ้นไพ่8ไม้นะ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารได้ด้วยนะคะ เป็นความรักที่โรแมนติกนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วก็อบอุ่นดูแลซึ่งกันและกัน ดีมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้คุณได้เจอกับความรักครั้งใหม่ ครั้งนี้โดยเร็ววันนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เจอแล้วก็ขอให้คุณสมหวังกับความรักครั้งนี้โดยเร็ววันเช่นกันเนาะ ใครสนใจเช็คดวงเป็นการส่วนตัวนะคะ เป็นดวงของเราเอง สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ตาม ID ไลน์ที่ให้ไว้ด้านล่างคลิปนี้ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ